วันนี้มัน
มันแม่นรถมอเตอร์ไซค์นั่นน่ะสิเลี้ยวเข้าบ้านหมู่เจ้าได้อุ้ยเจ็บแห้งมันว่ากูก็เลยว่ามันเป็นสิผู้ใดกูก็เลยอยากมาเบิ่ง
แล้วก็ดีมาอย่างเงี้ย
รถคันนี้รถอ่ะ
ไม่ใช่บ้านบ่ฮู้แต่ลูกไปไม่ได้นะไปมากันได้เบิด
ตายสอง
ข่อยละมาได้บักสันนี่เลย
เพราะว่าแต่บักสันสีมาเห็นว่าแต่รถพ่อใหญ่วางเนาะ
แม่
เขาก็ว่าแต่รถอันคันมันขี่ของพ่อใหญ่น่ะ
เห็นรถแดงข่อยมาได้บักสันแล้วไม่ได้ไป
มันต้องเร็วหั่นบ่เร็วบ่เจ็บแพ้บัดนี้
เออ
บ่เร็วบ่
ผมจอดรอรถเก๋งที่เลี้ยวน่ะ บ่แห้งอย่างนี้เราบ่ใส่ด่าคนจนนี่หมดนี่
ก็นั่นสิ
แต่เราสิเลี้ยวคนนี้มันก็สิมาแห้ง
จอดมันก็
โอ้จะสิเลี้ยว
ผมไปหาตะลุงผมไปเอาอันเอาเขาอัน
โทษแล้วโทษแล้ว
เขาไปกินกับตะลุงอยู่สุกเกษตรนะ
อะไรบักตีอยู่ไสซั่น
เพิ่นขี่รถไปบอกไปเบิ่งแน่ไปเบิ่งแน่เพิ่นว่า
โอ้ย
รถส้นไปเบิ่งแน่โทรบอก
อ่ะมันบ่ได้มารถคันเดียวกันบ่เอาแล้วบักนี้เป็นหยังเขาได้เอารถเขามา
มาบ่ฮู้มันมาจากทางไหนข้อยก็บ่ฮู้
ขาดสิตายเนาะ
นางว่าเนาะ เฮ็ดจังไดล่ะบัดเฮ็ดจังไดบัดนี้
หาตำรวจกับหาตำรวจโทษโทษอ่ะ
บ่ได้เคลื่อนที่บ่ได้ดอกตำรวจเขาต้องมาเฮ็ดตำรวจเขามานั่นเรื่องนั้นก็ตายแล้วล่ะ
ตายแล้ว ก็เห็นที่แรกไอ้ปูนบุญเขาก็ว่าแต่บักสัน
มันดังตุ้มพอดีแจ๋มันปวดเหี่ยวเขาก็ว่าจะรถชนหมา
ผมไปเอารถออกมา จะเอาเมื่อสิไป
มาแต่บักสัน
โอ้ข่อยมาได้บักสันข่อยมาได้บักหนองคู่พอดีข่อยเห็นรถแดงข่อยก็ว่าแต่มัน
รถไปก่อน โอ้ยขากูก็อ่อนจอยกูไม่เห็น
ไผสิคิดว่าเป็นคนบ้านเจ้าของเนาะ
เนาะตกว่าแต่บักสันไหนเห็นรถคันแดงๆว่าแต่รถอันนั้นพ่อใหญ่วาง ไปอีบุ๋มมาแต่บ้านน้องคู่มาพ่อพอดี โบกรถมาเด้อ เขามาแล้ว